โอเคครับ มาดูข้อ สิบสาม ต่อนะครับ เมื่อใช้แสงเลเซอร์จากตัวกลางโปร่งแสงไปยังอากาศ พบว่าหากลำแสงเลเซอร์ทำมุมตกกระทบ หกสิบ องศานะครับ แนวรังสีของแสงเลเซอร์จะเบนขนานกับเส้นกับ กับ เส้นแนวรอยต่อพอดีนะครับ ดังรูปกอไก่ โอเค <coughs> นะครับ ต่อมาลองใช้แสงเลเซอร์จากตัวกลางโปร่งแสงนี้ไปยังอากาศจะตกกระทบด้วยมุม สี่สิบห้า องศาแทนนะครับ จงคำนวณหามุมที่รังสีหักเห กระทำกับแนวรอยต่อนะครับ ข้อนี้นิดเดียวนะครับ พี่ว่ารูปผิด ขอไข่ต้องไม่เป็นแบบนี้นะครับ เส้นเส้นที่ตรงนี้ไม่ไม่ควรจะเป็นแบบนี้ เพราะว่า แต่กรณีนี้คือถ้าเกิดเราตีความแบบเร็วๆเลยเนี่ยกอไก่เนี่ยอันที่บอกว่าแสงเลเซอร์ทำมุมตกกระทบ หกสิบ องศา แล้วแนวของรังสีจะเบนขนานกับเส้นรอยต่อพอดี ตัวนี้ความหมายคืออะไรครับ สิ่งที่เราจะบอกก็คือว่าถ้ามุมตกกระทบ หกสิบ มุมนี้คือมุมวิกฤตครับ ใช่ปะมุมนี้คือมุมวิกฤตครับ มุมวิกฤตคืออะไรครับ มุมตกกระทบที่ทำให้มุม หักเหกลาง เก้าสิบ องศา นี่คือ keyword นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราปรับมุมตกกระทบมุมนี้ให้น้อยกว่ามุมวิกฤต มันจะเกิดการหักเหปกติครับ ดังนั้นตรงเนี้ยมันเลยผิด เพราะว่ารูปขอไข่ไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ครับ รูปขอไข่ควรเป็นไงครับ ควรเป็นเป็นมุมหักเหปกติ คืออาจจะหักเหในเวนี้ไปนะครับ ซึ่งสุดท้ายเราก็จะต้องการอะไรครับ หามุมหักเหตรงนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าอ่านโจทย์ดีๆนะครับ โจทย์ดีๆเขาบอกว่าอะไรครับ เขาบอกว่าจงคำนวณหามุมที่รังสีหักเห รังสีหักเหหมายถึงไอ้เส้นนี้ ถูกไหม เส้นนี้คือเรียกว่ารังสีหักเห อันเนี้ยเรียกมุมหักเหถูกไหม มุมหักเหคือมุมที่เส้นรังสีหักเหเงี้ยกระทำกับเส้นตั้งฉาก ใช่ไหมฮะ แต่เขาถามมาเลยนะ มุมที่รังสีหักเหกระทำกับรอยต่อครับ ซึ่งสุดท้ายคำคำมุมที่เขาต้องการนะพี่ยกตัวอย่างว่าเป็นให้ชื่อแล้วก็เป็นอัลฟาเขาหมายถึงมุมอัลฟาตรงนี้นะ โอเคไหม เพราะฉะนั้นเวลาตอนที่เราคำนวณใช้กฎ Snell Law sin theta หนึ่งส่วน sin theta สองอ่ะใช้ได้ปกติไม่ผิดอะไร แต่ไอตอนใช้ sin theta หนึ่งกับ sin theta สองปกติตรงนี้เนี่ย ไอ้มุมตรงเนี้ยมันจะเป็นมุมอะไรครับ ไอ้มุมตรงเนี้ยมันจะเป็นมุมเซตานะ ดังนั้นเวลาตอนตอบ ต้องแปลงให้มันกลายเป็นอัลฟาด้วย ซึ่งโดยส่วนใหญ่ตรงนี้ง่ายๆคือเพราะว่ามุมมันมันเป็นมุมตรงนั้นมุมของมุมฉากด้วยกันใช่ไหมเพราะฉะนั้น ถ้าอยากได้อัลฟาก็คืออะไรครับ เอา เก้าสิบ ตั้งแล้วลบมุมเซตานี้ซะ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราได้เซตามาก็เอามาใส่สมการนี้เพื่อเป็นคำตอบนั่นเองนะครับ วิธีการใช้ตรงนี้คืออะไร อันนี้พี่ ยืมเลยมือยืมมือเลยแล้วกันนะครับ จากเมื่อสักครู่นี้ที่เราทวนเรื่องของถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องเสียงนะ แต่ว่าเราก็มีการพูดถึงเรื่องของ Snell Law ตรงนี้เนาะ มันก็มันก็ถูกใช้อีกครั้งหนึ่งนี้แล้วแหละ ก็คือใช้เรื่อง Snell Law ตัวนี้ตรงๆ เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เออจริงๆมันมันควรจะเป็นอยู่ในเรื่องแสงในเชิงรังสีใช่ไหมที่มันจะได้ทบทวนเรื่องสะท้อนการหักเหแต่ว่า keyword ของการสะท้อนการหักเหที่พี่อยากจะทวนเนี่ยอยากโฟกัสไปที่กระจกกับเลนส์มากกว่า ดังนั้นไอ้ไอ้สมการที่มันถูกใช้ในปกติที่เป็นอย่างเช่นในในใน part ของหักเหเองมันก็จะมีเรื่อง Snell Law อย่างงี้ใช่ไหมไอ้ Snell Law ตรงนั้นมันก็มันก็มันก็คือเรื่องก็มันก็คือสมการเดิมแหละคือ sin theta หนึ่งเท่ากับเอ่อ sin theta หนึ่ง sin theta สองเท่ากับ b หนึ่งส่วน b สอง lambda หนึ่งส่วน lambda สองแล้วก็ n สองส่วน n หนึ่งเพราะฉะนั้นกรณีเนี่ยขอขออนุญาตไม่ไม่ไม่ทวนแล้วเพราะมันสุดท้ายมันก็กลับไปที่ concept เดิมของเรื่องคุณสมบัติของคลื่นเนาะซึ่งทวนถือว่าทวนไปสองรอบแล้วด้วยซ้ำนะครับในตั้งแต่เรื่องคลื่นเรื่องเสียงแล้วก็เรื่องนี้อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นเอาใช้เลยละกันนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยเราก็จะเทียบเคียงกันได้ ทีนี้ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าสองกรณีที่เรากำลังทดสอบที่ว่านี้เนี่ยมันอยู่ในอะไรครับ อยู่ในตัวกลางที่เป็นไอตัวกลางโปร่งแสงอันนี้ และอากาศเหมือนกันหมดเลย ดังนั้นเนี่ย let's say ว่าสมมติเราตั้งสมการของรูปกอไก่ก่อนเนี่ย เราก็จะตั้งว่าแหละไซน์ซีต้าหนึ่งส่วนไซน์ซีต้าสองนะครับ เท่ากับ n สองส่วน n หนึ่งใช่ไหมหนึ่งคืออะไรหนึ่งก็คือที่แสงมันเดินทางมาตอนแรกอ่ะเรามองว่าเรากำหนดให้ว่าหนึ่งก็คือตัวกลางโปร่งแสง สอง คืออากาศ ดังนั้นเนี่ยหนึ่งคือตัวกลางโปร่งแสง สอง คือ n เอ่อ n สอง คืออากาศ อันนี้คือกรณีที่หนึ่งใช่ไหมกรณีที่สองถ้าเราตั้ง sin theta หนึ่งส่วน sin theta สองเท่ากับ n สองส่วน n หนึ่งตรงนี้เนี่ย เราจะพบว่าอะไรไอ้ n สองกับ n หนึ่งเนี่ย คู่เนี้ยมันเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะหนึ่งก็คือตัวแปรที่เป็นอะไรครับ ดัชนีหักเหของตัวกลางโปร่งแสง แต่สองคืออากาศเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวสองคู่นี้มันกลับมาเท่ากันได้เลย ถูกไหมโอเคไหมครับ โดยที่ทำไมครับไอ้ sin theta หนึ่ง theta สองก็คือแทนของแต่ละเคสให้มันเคลียร์ อย่างกรณีของรูปกอไก่เนี่ย sin theta หนึ่ง theta หนึ่งคือหมายถึงตัวที่ตกกระทบก็คือ sin หกสิบถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นข้างบนฝั่งซ้ายตัวนี้ก็จะเป็น sin หกสิบถูกไหม sin theta สองคืออะไรครับ มุมหักเหมันกลาง เก้าสิบ ถูกไหม ตามหลักการของมุมวิกฤต ซึ่งตัวนี้ sin theta หนึ่งมันถึงอ่า sin เก้าสิบก็จะมีค่าเป็นหนึ่งถูกไหมครับ เท่ากับฝั่งขวาที่เป็น sin theta หนึ่ง theta หนึ่งนี้เลยครับ มุมตกกระทบ สี่สิบห้า องศาไง ถูกไหม แล้วสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการ sin theta สองครับ ซึ่ง theta สองนี่คือเซตาก็คือมุมหักเหในกรณีของขอไข่นั่นเองดังนั้นเราแก้สมการเนะก็คืออะไรครับ sin หกสิบ ก็คือ root สามส่วนสองใช่ไหม sin สี่สิบห้า ก็ root สองส่วนสองจำได้ sin อันนี้สองแต่กันก่อน เพราะฉะนั้น sin theta สองคืออะไรครับ ก็คือ square root สองส่วน square root สามถูกไหมครับ ที่อยากได้ theta สองเดี๋ยวก็จะติด arc sin เนาะก็จะกลายเป็น arc sin ของอะไรครับ square root สองส่วนสาม นะครับแต่อย่าลืมนะครับจริงๆข้อนี้ไม่ได้มีพี่ไม่ได้มี choice มาแต่ว่าพี่ก็เชื่อว่าใน choice เนี่ยมันก็คงจะเป็นอารมณ์ว่ามีมีมุมนี้ถ้าเกิดใครที่เพลินๆแก้สมการนี้ได้ดีตื่นเต้นตกเตือนตื่นเต้นดีใจแล้วก็แทนตรงนี้ออกมาได้แล้วตอบเลยก็คือเจ๊งนะครับเพราะอย่าลืมว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการคือเขาต้องการมุมที่เส้นรังสีหักเหกระทำกับรอยต่อซึ่งมันไม่จบครับมันต้องเอากลับเข้าไปแทนอันนี้ถูกไหมมันก็จะกลายเป็นอัลฟาเท่ากับเก้าสิบลบมุมตรงนี้ก็เข้าใจว่าคำตอบมันก็คงจะติดอารมณ์ประมาณว่าเก้าสิบองศาลบ arc sin นะครับของ square root สองส่วนสาม แบบนี้นะครับก็หา choice ให้เจอว่าตอบให้มันได้รูปตามนี้ใช่ไหมหรือถ้าบางหรือถ้าเขาแบบว่าไม่ใช้ ไม่ใช้องศาเซลไม่ใช้องศาแต่ใช้เป็นพายส่วนสองอะไรก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่ามันเป็นมุมเดียวกันนั่นเองนะครับ หมายถึงว่าเป็นพายส่วนสองเรเดียนหรือว่าเก้าสิบองศานะ โอเคครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็อ่าข้อนี้พี่ถือว่ายังอ่าพี่ถือว่าข้อกลางข้อกลางเหตุผลข้อกลางพี่บอกแล้วนะเหตุผลข้อกลางคือการแทนสมการมากกว่าหนึ่ง หนึ่งสมการนะซึ่งโอเค Snell law มันไม่ไม่ได้หมายความว่า Snell เพราะว่าอันนี้ Snell law สองเหตุการณ์มันสมการเดียวกันนะครับแต่ว่ามีการอีกหนึ่งตลบมามันต้องเอาไปหามุมไอ้ตรงนี้มาสก่อนนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเป็นการคิด ในสมการหนึ่งนะครับสมการพิเศษก็ถือว่าเป็นข้อกลางไปแล้วกัน ครับสำหรับข้อนี้ ประมาณนี้